ให้ได้ผลสูงสุด การแผ่ก่อนที่จะแผ่เมตตา ให้ได้ผลสูงสุด การแผ่เมตตา ต้องลดโทสะให้หมด นึกถึงพลังแห่งความเมตตาให้มากที่สุด คิดถึงศีลณปัจจุบันให้พร้อมเต็ม กำหนดพลังแห่งความเมตตาให้แผ่กระจายออกทางลิ้นปี่ไปให้ทั่วทั้งเบื้องซ้าย เบื้องขวา เบื้องหน้า เบื้องหลัง เบื้องต่ำ เบื้องสูง ไปในทุกๆมิติ ด้วยคำว่า สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด และก่อนที่จะอุทิศส่วนกุศลให้ได้ผลสูงสุด ทำใจให้สะอาด ลดละความโลภ ความโกรธ ความหลงในใจ นึกถึงพลังแห่งบุญกุศลที่สั่งสมมาให้มากที่สุด คิดถึงศีลณปัจจุบันให้พร้อมเต็ม กำหนดพลังแห่งกุศลผลบุญ ให้แผ่กระจายออกจากหว่างคิ้วไปให้ทั่ว ทั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวา เบื้องหน้าเบื้องหลัง เบื้องต่ำเบื้องสูง ไปในทุกๆมิติ ด้วยคำว่า ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ
ทุกอย่างวันนี้เรียบร้อยได้ดีเนาะทุกคน แล้วก็นมัสการพระคุณเจ้า แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คือช่วงปีใหม่จะให้ปิดไหม จะให้ปิดห้องไหมหรือยังไง ถาม
เปิดค่ะ
ไม่ปิดค่ะ
โอเค ก็คือถ้ามีคนมาเชดำก็เปิดนะ ถ้ามีคือมา
มีค่ะ มาทุกวัน
คือมาแค่ห้า
มาทุกวันค่ะแม่
ให้มาทุกวันแล้วมาสเตอร์มาทุกวันไหม <laughs> ถามมาสเตอร์ แล้วก็ไม่น่าจะไปไหนเนาะ ก็น่าจะได้เนาะทุกคนเนาะ ถามดูก่อนนะ ถามดู
เวลาก็จบต่อแล้วครับ
ปีใหม่นี้น่าจะมีญาติมารวมด้วยยิ่งดีค่ะแม่
อ๋อ เออ อันนี้คิดดี very good idea เลยใช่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  ก็ปกติเราปาร์ตี้กันเนาะ สองทุ่มครึ่งก็มารับพลังงานมงคลกันก่อนเนาะ
ใช่ใช่แม่ใช่ใช่เจ้าค่ะ
เออโอเคโอเคโอเค
ค่ะใช่เจ้าค่ะ
อือฮึอือฮึค่ะ
ทุ่มหนึ่งตาคอยจะมาแล้ว
ค่ะ
พอถึง1 ทุ่มก็เตรียมตัวจะ
อ๋อคือ
เข้าแล้ว
อ๋อคือตอนนี้มันขาดกันไม่ได้เนาะ โอเคเออยินดีด้วยยินดีด้วย
ใช่ค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะแม่
โอเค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 อ่ะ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 ถามก่อนถามก่อนอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้วันนี้ทุกคนนะ เช็คอินตามอัธยาศัยคือว่า MSR 3 ครั้งใส่รหัสแล้วก็อุอากาสะนะมะพะทะนะมะอาอุเลยนะคะอ่ะโอเคเลยค่ะใส่รหัสด้วยเลยอ่ะเช็คอินเลยค่ะ
MSR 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 0001
พูดพร้อมๆกันได้เลยบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วนะคะ
0111
อ่า
MSR MSR
ใช่พูดพร้อมกันดีมาก
นอบน้อมท่านพ่อ
พลังเยอะเนี่ยพลังเยอะ
ผู้ใหญ่ครับ
อากาสะ
MSR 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 0001 0011
พลังสำเร็จสำเร็จ
1
0 0 0 1 0 0
S R
0 0 1
M S R M S R อุอากาสะนะมะพะทะนะมะอะอุ
สำเร็จสำเร็จหนุ่มหล่อสาวสวยรวยสุขย้อนวัยออร่าราศีงานดีงานเข้าทุกวันสุขภาพแข็งแรงสาวสวยรวยทรัพย์
หนุ่มหล่อย้อนวัย
สาธุสาธุค่ะ
สุขภาพดีแล้ว ออร่าดีรัศมีจับ รัศมีผ่องงานดีเงินเข้าทุกวันครับเต็มกระเป๋าทุกวันเต็มบัญชีทุกวัน ล้านล้านล้านสำเร็จสำเร็จสำเร็จ ทั้งทางโลกทางธรรมครับสาธุสาธุสาธุครับผม